สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Power Sound V9 ชลบุรีนะครับ ก็ พาคุณผู้ชมมาออกนอกสถานที่อีกแล้วเป็นอีกหนึ่งเทปนะครับที่เราพา มาแต่ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งพิเศษ ของปีนี้นะครับที่เรามาออกบูธกันกับ Sony นะฮะซึ่ง Power Sound V9 เนี่ย ก็มาออก บูธมอเตอร์โชว์เนี่ยเป็นครั้งที่2นะครับ เป็นยังคงเป็นร้านแรกในเมืองไทยนะครับที่อยู่ร้านต่างจังหวัดแล้วเราได้มาออกบูธที่มอเตอร์โชว์นะฮะครั้งนี้เนี่ย เราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Sony นะครับครั้งนี้จะพิเศษสุดกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านๆมา เราจะให้น้องถิงถิงนะครับเข้ามา present เกี่ยวกับ product ของ Sony เราลองมาตามกันไปดูนะครับว่า product สินค้าของ Sony ปีนี้จะเป็นอะไรนะครับ ตามผมมาครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะถิงถิงจะพาทุกท่านค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใหม่นะคะ จากบูธของ Sony ซึ่งวันนี้เนี่ย Sony เนี่ยก็ได้นำเอาระบบหน้าจอนะคะ แบบระบบสัมผัสค่ะ มาให้กับทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ ซึ่งเครื่องเล่นระบบสัมผัสนี้นะคะ มีชื่อรุ่นว่า XAV AX 100 ค่ะ เครื่องนี้เนี่ยมีความสามารถนะคะ นอกเหนือจากจะเป็นเครื่องเล่นธรรมดาแล้วนะคะ เจ้าเครื่องรุ่นนี้นะคะเขาสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณนะคะ ได้ง่าย ๆ ค่ะ เพียงแค่เสียบสาย USB เท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังสามารถนะคะรองรับนะคะ ระบบได้ถึง 2 ระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของ iOS นะคะ หรือว่าระบบของ Android ค่ะ เพียงแค่คุณนะคะมีแอปพลิเคชันนะคะ อยู่ในมือถือ ไม่ว่าคุณจะใช้ระบบของ iOS คุณก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Apple CarPlay ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้โทรศัพท์มือถือเป็น Android นะคะ คุณก็โหลดแอปพลิเคชันที่ Android Auto ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ความพิเศษของเครื่องนี้ที่มีมาก ๆ เลยเนี่ยก็คือเขาสามารถทำการสั่งการด้วยเสียงได้ทำให้การขับขี่ของคุณนั้นเป็นไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะใส่คำสั่งด้วยเสียงนะคะ ในระบบมือถือเนี่ยเขาก็จะนำคุณนะคะ ไปไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกนะคะ รวมถึงการรับส่ง message ต่างๆ คุณสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงค่ะ รวมไปจนถึงค่ะการฟังเพลงต่างๆ คุณก็สามารถสั่งให้มือถือของคุณนะคะ เปิดเพลงแบบ playlist ของคุณได้อัตโนมัติเลยทีเดียวค่ะ พิเศษมากยิ่งขึ้นนะคะ กับการสั่งการด้วยระบบเสียงผ่าน Navigator เรียกได้ว่าไม่ต้องจอดรถนะคะ เพื่อหาแผนที่นำทางอีกต่อไป ก็สามารถใช้เสียงสั่งการ แล้วก็ให้ระบบ Navigator บนมือถือของคุณค่ะทำงานพาคุณไปยังจุดหมายได้อย่างปลอดภัยเลยทีเดียวค่ะ ความพิเศษของเครื่องรุ่นนี้นะคะ เขายังสามารถนะคะเสียบสาย USB ค่ะ เพื่อเชื่อมต่อนะคะ การดูไฟล์วิดีโอ รวมถึงไฟล์ FLAC ค่ะ ที่มีไฟล์คุณภาพเสียงที่สูงกว่า MP3 ได้อีกด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยต่างๆ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Sony ได้เลยค่ะ
เป็นไงครับคุณผู้ชม หลังจากที่ได้ดูน้องถิงถิงของเรานะครับ present product นะครับผมเชื่อว่า ครั้งนี้นะครับก็ เป็นสินค้าตัวใหม่ที่ทาง Sony ได้เอามาเปิดตัวกับที่งานมอเตอร์โชว์นะฮะแล้วก็เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ของ Sony ก็หวังเอาไว้ว่านะครับคงจะได้อะไรไม่มากก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับกับเทปนี้นะครับเทปหน้าครั้งหน้าต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรก็รอติดตามชมดูนะครับครั้งนี้ สวัสดีครับ
กลับมาที่เบรกที่ 4 กันแล้วค่ะ คุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะได้รู้กันแล้วค่ะว่าพี่เขาใช้ลำโพงของอะไร
<laughs> ชื่นใจ
ได้พูดแล้ว
เขาได้พูดดีใจปะ
ดีใจมากได
คือทุกค้นอาจจะแบบ
เห็นหน้าหนูเต็มๆแล้ว คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นแค่แบบแป๊บๆใครวะ
โอมาปะวะ
อะไรเสียงแหลมๆใครเสียงแหลมๆตรงนั้น
โอมาปะวะ
อันนี้ได้รู้แล้วนะคะว่านกยูงเองอยู่นี่เอง
อ่ะลำโพงใช้ของอะไรคะ
ค่ะ
ก็เป็นของ Rockford เหมือนเดิมครับ
รุ่นไหนคะ
เป็นรุ่น PPS 4-6 ครับ
โดนไปกี่คู่คะ
4 คู่ครับ
สี่คู
จัดวาง่ไว้ตรงไหนบ้างคะ
ก็
แผงประตู
ประตูหน้าข้างละคู่
ค่ะ
จ้ะ
ประตูหลัง ซ้ายขวาหนึ่งคู่ แล้วก็ขวาท้ายหนึ่งคู่ครับ
ฝาท้าย รุ่นนี้ดียังไงคะศักยภาพความเป็นเขา ดียังไงลำโพงรุ่นนี้
ถ้าถามสำหรับผมผมชอบว่าเสียงดังฟังชัดเพราะครับ
อื
มีรายละเอียดครับผมว่ามันครบเครื่องมากครับ
ม อืม อืม
คือเปิดดังก็เพอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเปิดออกมาเดี๋ยวก็เปิด
อืมเพราะดูสไตล์แล้วน่าจะต้องเป็นแนวแบบเปิดประตูฟังเนาะเออแล้ว
ดังใช่
ใช่
ฟังในรถก็ได้
ก็ได้ครับ
ฟังในรถก็รายละเอียดดี
รายละเอียดครบ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าเคยฟังแล้วคันนี้พี่แป้งเคยได้ยินเสียงมาสักพักแล้วแหละ
เป็นยังไงบ้างคะ Rockford
ก็เคยฟัง Rockford มาแล้วก็มันก็ดีอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ
มาอันนี้จับคู่
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
อ่าไม่นะคือดิฉันเป็นสื่อดิฉันไม่สามารถขายของได้เยอะใช่ไหม
เลยไง อ๋อ ค่ะเหรอ
ก็ตามที่เขาพูดแหละเออ
จริงเหรอ
Rockford ไม่ได้ซื้อสปอนเซอร์ไงเข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อ ก็ดีก็ดี
ลองถ้าเขายังใส่ Formula X เหมือนเดิมดิเดี๋ยวพูดให้
ค่ะ มันจะดีมากๆเลยใช่ไหมคะ โอเค
ก็จะ เป็นสื่อที่ค่อนข้างเป็นกลางเข้าใจเนาะ Rockford ใครเป็นตัวแทนอยู่ยังไม่ได้ซื้อสปอนเซอร์โอเค
ค่ะค่ะ อ่ะมันก็จะดี
แล้ว หนูเชื่อว่าจะต้องไปนั่งดูตอนเขาติดตั้ง ถูกต้องไหมตอนเขาทำให้เราอ่ะเขามีเทคนิคติดตั้งอะไรยังไงมั่งไหม
ครับ
อ่า
ก็คือตอนไปนั่งดูก็ติดตั้งแบบ
คือเรานั่งดู
ก็คือทีแรกเราก็ทำเราก็ยังไม่ได้ชำนาญเหมือนแบบ ร้านที่เขาทำแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะจ้ะเออหนูอยากรู้กระบวนการทำ
เราก็ติดตั้ง ติดตั้งแบบก็คือทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับแดมบ้างแล้วก็
เออ
เราส่วนมาก concept เราคือเราจะเน้นสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แต่คราวเนี้ยพอตอนหลังก็คือเริ่มทำแข่งก็เริ่มปรึกษาแบบอาจารย์อนันต์มั่งแล้วก็
อืม
หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็มาทดลองทำอะครับ
โอ
ก็คือวางระบบให้เป็นมาตรฐาน
้
ใช่ครับ
ว่าแบบต้องเดินสายยังไงวางระบบยังไงให้มันถูกต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออทุกคนอาจจะลุ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่าทุกคนอาจจะกำลังงงนะเดี๋ยวหนูมาเฉลยตอนท้ายว่าแบบเฮ้ยร้านติดตั้งอ่ะต้องรู้ดิวิธีติดตั้งเดี๋ยวจะมาเฉลยว่าร้านที่เขาทำเนี่ย
อืม
อ่า
ใช่
ร้านอะไรยังไงเอ
อ่า
อ
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้รู้ถึงลำโพงเสียงแหลมเลย
เสียงแหลม
อ่าแหลมใช้อะไรคะ
ก็เป็นของ Rockford อะครับ
รุ่น
อือหือ
รุ่น PP 4T
อ
ใช้ 3 คู่ครับ
ืม
อ
สามคู่
คืรับผมแล้ว
ม
อือหือ
ก็จะมีsoft dome ของ Wavecor หนึ่งคู่ครับ
อืมใส่เพิ่มเข้ามาทำไมคะ
อื ม
soft dome
เพื่อเอามาช่วยในย่านแหลมละเอียดอะครับ
อืมก็คือเพิ่ม
อืม
soft dome เข้ามาอีก
ครับ
อ้าว
ติดตั้งไว้ตรงไหนยังไงบ้าง
แหลมแล้วเอาแหลมปิดไปอีก
ก็
<laughs>
ถ้าเกิดเป็นของ Rockford ก็จะติดที่ประตูหน้า
จ้ะ
ซ้ายขวาหนึ่งคู่
อ่า
ค่ะ
ประตูหลังซ้ายขวาหนึ่งคู่
ฮะ
แล้วก็ฝาท้ายหนึ่ง
ฝาท้ายก็คือติดล้อ
ครับ
เปิดโชว์
ไปกับลำโพงเสียงกลางนั่นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
อืมอยู่
อ๋อ
แล้วอย่าง
ข้างๆกันเคียงข้างกัน
soft dome ก็เสริมมาที่ประตูหน้า
ตัว soft dome อะค่ะมาพร้อมกับเสียงแหลมของ Rockford หรือมาทีหลัง
มาทีหลังครับ
ทำไมถึงเพิ่มเข้าไป
เพราะว่าเราจะเอามาช่วยในย่านแหลมละเอียดที่มันชิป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 อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะได้ลูกระยิบระยับไง
อืม
ระยิบระยับทางเสียงเพลงก็หมายถึงว่าคือที่พี่เอาใส่อ่ะเป็นเสียงแหลมของ Rockford เนี่ยมันจะสำหรับคนที่ชอบเปิดเพลงเสียงดังฟังนอกรถอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
เสียงแหลมก็จะพุ่งจะไกล แต่เวลาถ้าคุณปิดประตูมามันก็จะพุ่งใส่หูคุณนิดนึงไงมันอาจจะแสบนิดนึง
อ่า อ๋อ
แต่เมื่อได้ soft dome มาปิด soft dome เสียงเขาก็จะละมุนจะกลมกล่อมจะนุ่มกว่าแล้วก็จะเจอพวกลำโพงแบบว่า แหลมแหลมพวกนี้ในแนวแบบว่า
เออ
ESQL หรือแนวเสียงดังฟังมันอะไรก็ว่ากันไปที่เอามันๆดังๆไกลๆที่ไม่ได้ไปนั่งฟังใกล้ๆ
อ๋อ อ๋อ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  อ๋อ
แล้วก็ส่วน
อืม
soft dome เราก็จะเจอในกลุ่มของ SQ เอาแบบว่าเอารายละเอียดเอาลูกนุ่มเอาลูกหวานเอาลูกพริ้วไง
งานละมุนงานแพงอะไรอย่างเงี้ย
งานแพง
แพง
อะไรนะเธอเรียกไงงานลาเต
งานละมุนงานลาเต้
้
ใส่นมเยอะๆ Coffee Mate
ใส่นม เบา
อ้วนชิบเป่งเลยนะที่พูด
กาแฟ
อืม
มาถึง Subwoofer กันบ้างดีกว่าคือทำไมวนเป็นเรื่องของกินได้ยังไง
ค่ะ
ๆเออ
Subwoofer หนูแน่นอนว่าใช้ของ Rockford แน่นอนถ้าจะมา
ใช่ครับ
Rockford ทั้งระบบแบบนี้
ใช่ครับ
แล้ว Rockford จากรุ่นไหนไป Rockford มีตั้งหลายรุ่น
ก็เป็นตระกูลทีตัวท็อปเหมือนเดิมครับเป็นรุ่น T1ครับ
แล้วโดนไปกี่ดอก
หนึ่งคู่ครับ
หนึ่งคู่
ครับผม
แล้วตีตู้จัดยังไงบ้างคะ
จัดแน่นเลยนะ
ก็เป็นตีเป็น band pass อะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งก็จะไปตีทรงอื่นไม่ได้แล้วครับเพราะว่ารถ เราทำมาก่อนแล้วเราเจาะเบาะมาอย่างนี้เราก็ต้องตีตู้ทรงนี้อย่างเดียว
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
แต่ข้างหลังเปิดท้ายมาคือสวย
คือสวยแล้วก็แอบเห็น port อยู่ทางด้านในรถ
ด้านในรถตรง
ใช่ครับ
เจาะ port อยู่ตรงกลางคุณผู้
กลาง
อืม
ชมโอ้โหถือว่าสวยงามแล้วก็ตามท้องเรื่อง sound concept ก็อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นก็เน้นเป็น
ใช่
VIP ระยิบระยับออกแนวดราก้อนบอลแซด
อืม
มันดูเข้ากันไหม
อืม
VIP กับดราก้อนบอล
เข้าอยู
เข้า
เข้าใช่ไหม
่ ไม่เหมือนคงความเรียกเป็นน้องดราก้อนบอลอะไรอย่างงี้
น้องดราก้อนบอล
ใช่ไหมคะรถคันนี้ชื่อน้อง
น้องโงกุล
ฮะ
ชื่อมีชื่อไหมคะ
มีชื่อไหม
ก็ปกติก็เรียกน้องเขียวหวานนะครับ
เขียวหว
โอ้
เขียวหว
าน
ครับ
ย
าน
ตายแต่งเป็นการ์ตูนแต่เรียก
น้องเขียวหวาน
ครับ
เป็นผลไม้
เออ
ครับ
มีอย่างหนึ่งที่เรายังไม่รู้เลย
อะไร
ที่เจ๊บอกจะถามไง
อะไรอะไรอะไร
รถคันนี้แต่งที่ไหน
ถูกต้องรถคันนี้ติดตั้งเครื่องเสียงจากร้านอะไรหนูเชื่อว่าหลายคนอยากรู้แล้วแหละว่าพี่ติดจากร้านอะไร
ใช่ใช่
ก็ติดตั้งจากร้าน Car of Art ครับ
Car of Art คาวาดอยู่ตรงไหน
อยู่บ้านบึงอะครับชลบุรีบ้านบึงครับ
บ้านบึง
อืม
อยู่ชลบุรีเลยเหรอ
อ๋อมาจากชลบุรีเลยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อทำไมพี่ต้องเอารถไปแต่งที่นั่นนะ
ใช่
อืม
เขาเป็นร้านเล็กไซส์ใหญ่ยิ่งใหญ่ยุ่งยุ่ขนาดไหน
ก็ ก็คือเป็นร้านเล็กๆอะครับทำเองแบบหลังบ้านอะไรเครื่องมือก็ไม่มีทันสมัยอะไรอะครับ
อืม
ทำหลังบ้าน
พี่ไปไว้ใจอะไรในตัวร้านเขา
ใช่ครับ
เออพี่ไปเจอเขาได้ยังไงอะ
คะ
ก็เห็นฝีมือเขาผ่านทางเฟซแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันก็เล็งมาสักพักหนึ่งแล้วอะครับ
อืม
เราก็คิดว่าใช่แน่นอนคนเนี้ย
อื
ต้องทำให้เราได้แน่นอนตามที่
ม
concept ที่เราต้องการอะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็ดูผลงานดูการทำของเขามาโดยตลอดใช่ไหมคะก็เลย
เราดูผลงาน
ใช่ครับ
ไว้ใจเขา
อะไรเขาได้ที่ไหนอะ
ก็ เห็นจากตามเฟซนั่นแหละครับที่เขาลง
ชื่อเฟซเขาชื่อเฟซ
อ๋อ
ชื่อว่าธนศักดิ์เล็ก
อ๋อหรือว่า Car of Art ก็เจอไหม
ก็เจอครับ
เนาะภาษาอังกฤษคุณผู้ชม Car of Art
เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยกดพอดได้เลย
แต่
โอเค
เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะ
คำเตือน ใช่แต่คำเตือน
อืม
ถ้าหาไม่เจอ
นิดนึงนะจ๊ะกรุณาจองคิว
ทำไมคะ
ใช่
เพราะว่าช่างทำคนเดียวเจ้าของร้านทำคน
ทำคนเดียว
โอ
เดียว
ใช่ครับ
้
แต่ขออะไรก็ได้
เออแต่ก็แสดงว่าอย่างนี้มันก็คือแบบความตั้งใจของเจ้าของร้านเลยเนาะ
Made to order ได้เลยอ่ะ
Make to order ไงเอาบางคนชอบอย่างนี้นะใกล้ชิดสนิทช่าง handmade
คือพิถีพิถัน อืม อืมอืม
บางทีร้านใหญ่เราก็ต้องทำใจนิดนึงว่าลูกค้าเขาเยอะ
อ๋อ
ใช
อัน่นี้ลูกค้าไม่มีไงเงียบๆน้อยๆไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีเขามี
ทยอยมีต้องต่อคิว
พี่เขายังบอกเลยบอกว่าก็รอออนแบบว่าทำทีละคันทีละคันอย่างนี้ใช่ไหม
รอใช่ไหม
ใช่ครับก็ต้องรอทำที่รับงานได้ก็คือสองคันอะไรเงี้ยเรา
คะ
โอ
ก็ทำให้เฉพาะพวก
้
เอ
ถ้าส่วนใหญ่
ตีสด้วยนะ
อ
ใช่ครับ
จ๊ะ
เออเพราะเอาบางคน
เจ้าของร้าน
ซึ่งมันไม่เหมือน
ชอบ
ตีสไปอีก
กับว่าเป็นลูกค้ากับร้านค้ามากกว่ามันเป็นเพื่อนมากกว่า
มันเป็นเพื่อน
อ๋
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ
บอกต่อกันแต่จริงๆก็ลองเข้าไปดูผลงานที่พี่เขาติดตั้งกันก่อนได้เนาะใน
อืม
ใช่
Facebook นะคะ
ถูกต้องเพราะขนาด
ใช่ค่ะ
อาจจะถูกจริตคนแล้วก็ไปติดตั้งถึงชลบุรีก็ได้เหมือนพี่เขา
เออบ้านบึงบ้านบึงนะจ๊ะ
อืม
ใช่ครับ
Car of Art บ้านบึง
ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมค่ะถือว่าวันนี้เต็มอิ่มเหลือเกินกับอีกหนึ่งแขกรับเชิญของเราที่เป็น user แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บอกแล้วว่าในวงการเครื่องเสียงอย่าก้าวเข้ามา
เออ
เพราะถ้าก้าวเข้ามาแล้วใจแข็งไม่พอคุณอาจจะหลงรักแบบพี่เขาแล้วทำไม่จบแบบนี้จ้า
แล้วก็เอาไปแข่งเราด้วยจ้า
จ้า
จ้าเออ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องขอบคุณสาวรับเชิญของเราค่ะพี่กิตค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
มากๆค่ะแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาปลอบใจแบบว่าเหมือนเป็นของขวัญคืนให้กับพี่กิต
ะ ค่ะเราจะพาพี่กิตนะคะไปดูสิ่งสวยงามเพื่อปลอบใจพี่กิต
เออ
ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้สวยงาม
ทำไมหรอการที่เขามานั่งตรงนี้มันต้องได้รับการปลอบใจเลยเหรอ
มีสวยงามกว่านี้ไงเพราะว่าพี่กิตเห็นอะไร
อ๋อ
แก่ๆพาไปดูสาวๆสวยๆจากนิตยสาร Sound Mobile ค่ะกับช่วง X Girl
สวัสดีค่ะพันค่ะ สัดส่วน 34 24 34 สูง 165 หนัก 44 ค่ะ วันนี้พันมาถ่ายนิตยสาร Sound Mobile ค่ะ คอลัมน์เอ็กเกอร์ค่ะ ฉบับที่ 141 ค่ะ รถในฝันที่อยากได้นะคะ ก็เป็นรถปอร์เช่ค่ะ เพราะว่าชอบอะไรที่แบบว่าเร็วแรงอะค่ะ อาชีพในฝันที่พันอยากเป็นนะคะ ก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เพราะว่าชอบขี่อะค่ะ ขี่นักบิน ฝากผลงานของพันทางนิตยสาร Sound Mobile นะคะ คอลัมน์ X Girl ฉบับที่ 141 ค่ะ
โอ้โห สาว
บอกแล้วว่าสาวกว่าพวกเราเยอะเลย
ๆ จริง แก่ๆเนี่ยจะตกโลจริง ขอขอบคุณนะคะ เครื่องเสียงติดรถยนต์อาวพายค่ะ
ใช่แล้ว ตอนนี้เขามีหน้าจอรุ่นใหม่ i109ED แล้วก็ i108 ไว้คุณผู้ชมได้ลองเล่นกันแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณค่ะ เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer
ขอขอบคุณนะคะ เครื่องเสียงติดรถยนต์ Kenwood The All in One
ขอบคุณเอ้ย ขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทางค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณค่ะร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ เพราะว่าสาววี9ชลบุรีเราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย
ด้วยความมักง่า ย
กลับมาพบกับพวกเราได้นะคะ
ทุกวันอาทิตย์ค่ะ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ทาง Speed Channel True Vision 691 นะคะ แล้วก็rerun นะคะ ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ค่ะ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงติดต่อช่องทาง
พูดคุยกับพวกเราได้ค่ะทางแฟนเพจ Facebook นะคะ search คำว่า Xsursound ค่ะ แล้วก็ดูพวกเราเทปย้อนหลังไปหลาย ๆ เทปเลยนะคะ ที่ YouTube ค่ะ search คำว่า X Sound
193 เทปแล้ว โอ้โห
เยอะมาก
เฮ้ยจริงเราทำมา 193เทปแล้วอะ
ยาวนานใช่ เราก็อายุก็ประมาณ 300 กว่าปี
อายุก็
ไอ้บ้า แบบนี้ก็ได้เหรอคุณผู้ชม เอาเป็นว่า
แล้วผมม่วงแล้วเนี่ย
ดูสิคะ
อันนี้แก่ข้ามวัยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มีริบบิ้นไหมคะ ไม่ควรใช่ไหม
ไม่ควรเล่น
เอา
ไม่เล่นค่ะ
ไม่ควรเล่น
เป็นว่าคืนนี้เรานอนกันดีกว่า เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบา
ฝันดีค่ะ
ย